สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้ก็วันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ได้มียอดเงินเข้ามานะครับเวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับผมนะก็ยอดเงินทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับอ่าก็อันนี้เลยนะครับเป็นบิลการถอนเงินเนาะอันนี้คือการแจ้งเตือนเมื่อ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ สองร้อย บาทนะครับผ่านแอปที่มีชื่อว่าแอป Lucky Quiz นะครับ Quiz นะครับอ่า อ่าแอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับก็อ่าใครนะครับที่สนใจหาเงินฟรีแล้วก็อยากหาเวลาที่เราว่างอยู่แล้วก็สามารถที่จะทำรายได้นะครับก็ผมแนะนำให้เรานั้นมาหาเงินออนไลน์หรือรายได้เสริมดีกว่านะครับตรงนี้นะหรือจะมาทำในส่วนของที่เราอยากทำเป็นงานอดิเรกอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากหาเงินนะครับในช่วงเวลาที่เราแนะนำว่างนะก็คือไม่มีการบ้านหรือว่างอยู่นะครับก็แนะนำเลยนะครับให้เรามาเล่นแอปที่มีชื่อว่า Lucky Quiz นะครับซึ่งแอปนี้นะครับเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับวิธีการสมัครนะครับเราก็ต้อง ไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับก็ให้เรานะพิมพ์คำว่านับ Lucky Quiz นะครับตรงนี้นะแล้วก็นะครับจากนั้นก็นับให้เรากดคำว่าติดตั้งนะครับซึ่งแอปนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นคำว่าถอนการติดตั้งนะก็ถ้าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าเล่นนะครับตอนนี้แอปนี้นะครับก็ติดอันดับนะอันดับสี่ในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในเบตเตเล็ตนะครับแล้วก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าแสน ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นแอปที่น่าเชื่อถือมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีรีวิวอยู่ที่ สี่จุดสี่ ดาวนะครับคนที่รีวิวก็ประมาณ หกพัน คนนะครับอันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับคร่าวๆเนาะหน้านี้คือเป็นหน้าของการตอบคำถามทุกคนนะบางทีจะมีภาษาไทยไม่ใช่ทุกคนขออภัยนะบางทีมันจะมีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษภาษาสเปนภาษามาเลเซียนะครับแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้นะถ้าใครอยากฝึกในส่วนของตอบคำถามนะก็เป็นความรู้รอบตัวนะเป็นความรู้ทั่วไปนะครับที่เรานั้นสามารถที่จะ ตอบได้ในส่วนนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของภารกิจนะมันจะมีภารกิจของการเช็คอินนะครับก็การที่เราเช็คอินก็จะได้รับเป็นคะแนนแล้วก็รับเป็นเพชรนะครับซึ่งเราจะนำคะแนนหรือเหรียญนั่นเองนะโกก็คือเหรียญนะครับนำเหรียญที่เราได้รับมานั้นเอาไว้ไปแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้ผมก็ลองถอนเงินแล้วก็เงินก็เข้ามานับไวมากเลยนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือเป็น Lucky Draw นะครับผมนะก็คือเป็นในส่วนของการหมุนแล้วก็ลุ้นรับโชคนะโชคมันมีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของเพชรแล้วก็เหรียญนั่นเองทุกคนนะก็ทั้งหมดก็จะนำไปแลกเป็นเงินได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็น multiple ก็คือ multiple ก็คือเป็นในส่วนของเอ่อ task หรืองานนะครับภายในแอปพลิเคชันที่เราสามารถทำได้เนาะโอเค ทุกคนนะให้เราไปดาวน์โหลดเลยนะครับอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของรีวิวนะครับอ่าเราก็มาอ่านได้นะครับอ่าเหมือนอันนี้คุณสมานบอกว่าโอเคได้ความรู้ฝึกสมองตามถามมาต่อไปผิดก็ไม่ได้คะแนนมีแต่ได้สะสมแต้มไปเรื่อยๆกว่าจะได้บาทหนึ่งก็เป็นหมื่นกว่าคะแนนคงต้องสะสมรายเดือนอยู่นะครับแต่ว่าอย่าไปซีเรียสอะไรนะครับผมตรงนี้ก็คุณสมานก็มองโลกในแง่ดีนะครับตรงนี้นะก็คุณณัฐพลนะครับก็ยังติดเรื่อง interface ของภาษาที่เราใช้ในแอปนิดหนึ่งครับส่วนใหญ่โอเคแล้วต้องปรับปรุงแค่เรื่องเดียวคือฝากด้วยนะครับคือเรื่องภาษาเนาะโอเคนะครับเราก็กดเข้าไปเล่นเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินแล้วกันเนาะก็ ผมขออนุญาตนะไปที่หน้าของฉันก่อนนะตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดไปที่ถอนเงินนะครับอ่าอันนี้คือที่ผมถอนไปสองร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่สองล้านแต้มนะครับแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ สองพัน เพชรด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินก็ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับที่มุมบนขวามือนะกดเข้าไปนะครับอ่าคุณจะเห็นว่าอันนี้ทุกคนนะวันที่ ยี่วันที่สามสิบอ่าวันที่สามสิบนะปีสองพันยี่สิบสองนะเดือนหกนะเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกนาทีที่ผมได้ถอนไปเนาะสิบเอ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกนาทีแต่ว่าเงินเข้ามานะอ่า สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ ประมาณเท่าไหร่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับเงินก็เข้ามาทุกคนนะก็ได้รับเงินไวทุกคนนะในแอปนี้นะครับผมถอนครั้งแรกก็วันที่สิบเก้านะครับเดือนมิถุนายนอันนั้นก็คือผมลองถอนเนาะก็สามารถถอนได้จริงผมก็เลยสะสมยอดไปเรื่อยๆนะก็ตอนนี้ได้มาสองร้อยบาทนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณอ่าสิบวันนะสิบวันกว่านะสิบเอ็ดวันนะครับก็สามารถที่จะทำรายได้อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมนะก็เอาไว้เป็นค่าไฟแล้วกันเนาะเออสองร้อยบาทนี่หรือผมก็จะนำไปแจกใน True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆเป็นแจกอั่งเปานะในช่องของ Anc Studio นะครับผมทำสองช่องเกี่ยวกับหาเงินฟรีนะใครสามารถที่ไปติดตามก็ไปติดตามกันได้นะครับตรงนี้นะโอเคนะก็นะครับวันนี้นะครับตอนนี้มียอดเงินคงเหลืออยู่ที่หกสิบหกบาทนะครับ ซึ่ง การที่เราจะถอนนะเราต้องมีเพชรด้วยนะครับอ่าผมถอนไปสองล้าน สองล้านเหรียญผมก็ต้องแลกเพชรประมาณ สองพัน เพชรด้วยกันนะวิธีการหาเหรียญแล้วก็หาเพชรนะครับก็คือจากการตอบแบบสอบถามมาขออภัยทุกคนนะจากการตอบคำถามนะครับเหมือนอันเนี้ยคำถามอันนี้มันจะมีเวลานะครับเห็นไหมจะมีเวลาเนาะเราก็แล้วก็มีคำถามตรงนี้นะครับแล้วก็นี่คือคำตอบนะสาเหตุไม้ลอยน้ำได้คืออ่าแล้วก็แล้วก็ตอบนะอ่าแรงลอยตัวอ่าผมตอบถูกนะก็ได้มาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับแล้วก็ตอบคำถามต่อไปเลย ปีใดที่เลบรอนเจมส์กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของอันดับต้นๆของ เอ็น บี เอ อันนี้คือผมไม่ทราบเนาะแต่ว่าถ้าเราตอบผิดมันก็จะเฉลยนะสมมติว่าผมผมเดาแล้วกันนะพี่ผมตอบปี สองพั พันยี่สิบหก นะอ่ะ อ่าก็คือว่าคำตอบที่ถูกคือ สองพันสาม ทุกคนนะเราก็จะรู้ว่าเลบรอนเจมส์นี้นะครับผมนะเขาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของ เอ็น บี เอ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสาม นั่นเองทุกคนนะ ถ้าเราตอบผิดก็ไม่ไม่เสียหายอะไรทุกคนนะ เพราะว่าเขาไม่ได้หักคะแนนที่ แล้วก็กดคำว่าตอบคำถามตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ต่ออันนี้ก็นะครับ ที่อุณหภูมิห้องโลหะเหลวชนิดเดียวคืออะไร อ่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันประหลอดหรือเปล่า อ่า ตอบถูกทุกคนนะนี่ผมเดาเองนะ และถ้าเราต้องการที่จะรับคะแนนให้เยอะนะครับ ก็เราก็ กดนะตรงนี้นะที่คำว่ารับชมวิดีโอตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รับคูณสามคูณสิบสองนะ คูณสิบสองก็ประมาณสองร้อยกว่าคะแนนทุกคนนะจากยี่สิบสามคะแนน ก็ผมแนะนำเลยให้เรากดดูวิดีโอนะเพื่อที่เราจะได้รับคะแนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคนนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ในระดับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกแล้ว ใครอยู่ในระดับไหนบ้างแล้วก็เล่นแอปนี้อยู่นะก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดในปีใดอ่าปีใดทุกคนผมไม่รู้นะ หนึ่งเก้าสี่ห้าหรือเปล่า เออถูกต้องทุกคนนะผมเดาเองนะแล้วก็ตอบคำถามต่อนะครับแล้วก็ประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสองในโลกคือมันก็จะมีรัสเซียแคนาดาอเมริกาประเทศจีนแล้วก็อันดับสองเหรออันดับสองผมตอบเป็นในส่วนของ จีนหรือเปล่าเออผิดทุกคนแคนาดานะครับอันนี้เราก็จะรู้นะเป็นความรู้ทั่วไปให้แก่เรานะว่าประเทศที่มีพื้นที่หรือมีแผ่นดินนะครับครอบคลุมนะใหญ่อันดับสองของโลกก็คือประเทศ อ่าอะไรเมื่อกี้ประเทศอะไรประเทศแคนาดานั่นเองทุกคนนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับนักเขียนเรื่องสงครามและสันติภาพคือใครโอ้โหผมไม่รู้เลยวิกเตอร์อูโก้หรือเปล่าเออผิดเลโตเลโก้อะไรสักอย่างเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ในส่วนของการตอบคำถามเนาะและเราก็ยังสามารถที่จะหาคะแนนหรือเหรียญจากช่องทางอื่นก็มาที่ภารกิจนะครับ อย่างเช่นก็คือการเช็คอินตรงนี้นะก็จะมีการเช็คอินตรงนี้วันนี้ผมเช็คอินแล้วก็ได้รับคะแนนแล้วนะครับเราก็มาเช็คอินต่อพรุ่งนี้นะครับถ้าเราเช็คอินทุกวันจะได้รับคะแนนมากยิ่งขึ้นทุกคนเห็นไหมแล้วก็ได้รับเพชรก็มากยิ่งขึ้นเหมือนกันตรงนี้นะครับฉะนั้นก็แนะนำให้เราเช็คอินทุกวันนะแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการอ่าอ่าเล่นแอปนี้นะครับก็คือเป็นการตอบคำถามนะครับวันละห้าสิบคำวันละห้าสิบคำตอบนะให้เราตอบให้ถูกต้องนะเหมือนอันเนี้ยผมตอบถูกต้องแล้วทุกคนอ้าวทำไมเป็นภาษา ภาษามาเล <laughs> ทุกคนเป็นภาษามาเลตอนใช้เป็นภาษาไทยอยู่เลยทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนภาษาได้หรือเปล่ามาตั้งค่าภาษาตรงนี้นะมาที่ของฉันแล้วก็ตั้งค่าภาษาแล้วก็เลือกภาษาไทยอ๋อเป็นภาษาไทยแล้วแต่ว่า ในภาษาแต่ว่าในแอปมันเป็นภาษาอินโดนีเซียไม่ใช่ภาษามาเลทุกคน อ่านี่ก็คือเป็นภาษาไทยแล้วทุกคนนะอ่าเนี่ยตอบคำถามห้าสิบข้อให้ถูกต้องอ่าผมก็ตอบคำถามเสร็จแล้วก็รับภารกิจนี้เลยปั๊บเลย ก็ได้รับคะแนนไปห้าร้อยคะแนนแล้วก็รับเพชรไปหกเพชรด้วยกันแล้วก็กดคำว่าฉันทราบแล้วอ่าแค่นี้เองนะครับแล้วก็ผมก็ไปหมุนวงล้อเรียบร้อยแล้วห้าครั้งแล้วก็จะได้รับ คะแนน สองร้อย เหรียญแล้วก็รับเพชรไป สอง เพชร ผมก็จะกดรับไปเลย เพราะว่าผมทำธุรกิจสำเร็จแล้ว กดรับไปเลยทุกคนนะ แอปนี้นะครับเล่นง่ายมากทุกคนนะ บอกเลยว่าเล่นง่ายมากเนาะ ทำได้ทุกวัยทุกคนนะ ตรงนี้นะอาฉันทราบแล้วนะครับ แล้วก็ ภารกิจนี้ดูวิดีโอโฆษณาทั้งหมด แปด ครั้งผมแค่ทำแค่ครั้งเดียวยังไม่สำเร็จนะ ผมก็เลยไม่ได้รับภารกิจนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็มากรอกรหัสเชิญตรงนี้ได้นะครับ กดไปว่าไปกรอกแล้วก็ใส่รหัสเชิญนะครับก็นะครับผมผมก็ฝากด้วยนะครับ ในส่วนของรหัสเชิญของผมนะ ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ เก้าห้าห้าหนึ่งสาม นะครับ เก้าห้าห้าหนึ่งสามเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะรหัสโค้ดไว้ที่รายละเอียดคลิปนี้นะครับผมโอเคนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ใส่รหัสโค้ดมาเนาะถ้าคุณใส่ไปแล้วคุณจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สามพัน เหรียญด้วยกันนะครับ โอเคนะครับผม อ่ะอันนี้คือเป็นรางวัลจากการชวนนะ ผมได้ชวนเพื่อนนะ แล้วก็รับเพชรมาประมาณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ได้รับคะแนนมาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอสะสมก่อนแล้วกันเนาะอ่ะหรือเราจะกดรับก่อนโอเคไหมอ่ะ อ่ะเรากดรับก่อนก็ได้เหมือนกันนะ กดคำว่ารับตรงนี้ปั๊บเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือฉันทราบแล้วอ่ะกดรับเลยนะครับ อันนี้ก็คือเพชรนะ กดปั๊บเลยนะ แล้วก็กดว่าฉันทราบแล้วปั๊บเลยทุกคนนะ แล้วก็จะได้รับเพชรเข้ามาทุกคนตรงนี้เห็นไหมเงินของผมก็จะเติมเข้ามานะครับ มันก็จะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบสอง นะครับ จากเมื่อกี้มีแค่ หกสิบหก บาททุกคนตรงนี้นะ ตอนนี้ก็มีเงินเพิ่มเข้ามาเป็น สองร้อยสี่สิบสอง บาทแล้วทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ข้างหน้าผมน่าจะถอนเงินอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ผมน่าจะสะสมเงินนะครับ แล้วก็ถอนไปนะครับตรงนี้นะ โอเค ทุกคนนะก็ ภารกิจต่อมาก็คือการชวนชวนเพื่อนนะก็คือเป็นการรับเหรียญที่ผมได้รับมาเมื่อกี้นะครับเราก็มาที่คำว่าเชิญตรงนี้แล้วก็กดแชร์ กดเชิญทันทีแล้วก็กดคัดลอกเนื้อหา แล้วก็ไปเชิญคนนะครับ แค่นี้เองนะ แค่คัดลอกเนื้อหาปั๊บเลย แล้วก็ไปเชิญนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะให้รหัสตรงนี้ด้วย คัดลอกรหัสของเราแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับ เราจะได้รับคะแนน แปดพัน คะแนนก็ต่อเมื่อ ลิงก์ที่เราแชร์ไป แล้วก็มีคนสมัครผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับอยู่ที่ แปดพัน คะแนน และก็ถ้าหากคนที่สมัครผ่านลิงก์ของเรานั้นตอบคำถามภายในวันเดียวได้ ยี่สิบ ข้อ เราจะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบ เพชร และถ้าเขาตอบวันละ ยี่สิบ ข้อทุกวัน เป็นระยะเวลา สาม วันด้วยกันนะ เราจะได้รับเหรียญทองก็คือเหรียญนี้แหละประมาณ สี่หมื่นสองพัน คะแนนด้วยกันนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อเราได้เหรียญแล้วเราก็มาถอนเงินได้โดยการกดคำว่าถอนเงินตรงนี้ แล้วก็กดถอนไปรอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงด้วยกัน เราก็สามารถรับเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet แต่ถ้าแต่ถ้าหากใครอยากถอนเข้าบัญชีของ PayPal ก็สามารถถอนได้เช่นกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็สามารถถอนได้เช่นกันนะครับ หรือถ้าใครอยากถอนเป็นการเติมเงินโทรศัพท์ก็มาเติมเงินตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้ในส่วนของวิดีโอนี้มาอัปเดตในส่วนของแอปนี้นะครับว่าสามารถทำเงินได้อีกทุกคนนะใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ